สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เอ้ามาแล้วคุณพ่อกับลูกมาแล้วย่างว่าตุยตุยตุยมานี่เบิร์กมาถามพระเอกผมเบิ่งนี่ว่าเล่นฉากหยังในมือว่าน เอ็ม วี นี่ มาถามพระเอกผมเนี่ยเล่นฉากหยังมือว่านนี่ เอาแค่ฉากเดียวตัวเขาเป็นพระเอกฉากเดียวเนาะ
เราบอกแฟนสิเป็น ดังยังยังติดมาแรง มาแรงแน่นอน
เพลงอุ๋งอิงปล่อยวันที่ยี่สิบหกติดมาแรงแน่นอนเพราะว่าเงาะ
พระเอก
เงาะน้อยเป็นพระเอก พระเอกถือเงาะฉากเดียวไม่ถืออ้อยฉากเดียว
เรื่องพระเอก
พระเอกถืออ้อยฉากเดียวครับ
อืมมัน
พระเอกเงาะ
มันหนาวลงยามมื้อเช้ายามมื้อคืนบ่หนาวปานใดเดะ
มือตอนตอนเช้าเย็นเย็นเจ้าองศาหมดตอนนี้
เบิ่งจั่งใดล่ะล่ะล่ะบ่มี อั่น อุณหภูมิวันนี้
บาสนี่เกี่ยวผมขึ้นมากสิคือคนไปตั้งเบิงไงเนาะ
ยี่สิบบ่แม่นยี่สิบเอ็ดเดะ
อันนั้นกรุงเทพโอ้ย
สิบ
มันเบิ่งเหมือนกันเลย
ค้นหาโคกโพธิ์ชัย ว่ามันเมียบักเตียบหรือว่าหั่น
เมื่อวานครับเป็นเล่น เอ็ม วี ครับพี่น้องครับ
สิบหกองศา
โอ้สภาพมันเย็น
อันนี้คือคือคือพอพอพระเอก อัน
พระเอก
อันนี้คือหมู่พระเอกจะได้ถือแต่อ้อย
โอ้บ่
อันนี้กับหมู่พระเอกคือกันได้ถือกังห่มครับ ผู้ใดถือกังห่มเขาว่าเขาสิได้
เอ็มวีเพลงนี้สุดยอดแรงถ่ายตั้งแต่วันเว็น
เขาได้แต่งงานเลยรอบต่อไป
เออได้ค่าของก็เอาและล่ะ
เออ ผู้ใดถือกังห่มเขาว่า
นั่นล่ะได้ค่าของก็เอาละ
ได้แต่งงานตัว
กูบ่
เบ้อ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 
โอ้
สองร้อยโลนะครับวันนี้
คิดอยากกินลาบไหมพ่อ
เจะได้นอนตอนไหน
เออเดี๋ยวข่อยนอนตั้งแต่บ่ทันได้ฮอดโชว์พุ่น
คอยนอกมามาหอดหกโมงแรกนอน ตื่นขึ้นมาบอดโจออกพอดีพอดีป้านอนประมาณสาม
บักเงาะมาเอิ้นพ่อพ่ออุ๋งอิงสิออกแล้วบ่ไปถ่ายบ่แนมหน้าบักเงาะเออพอพอแล้วว่า
โอ้ยนี่ไปปลุกเราคือกันตื่นไปพ่อ
เออไปเล่นไปปลุก
พอแล้วก็เลยว่า
ไปไปไทยไหมพ่อเอาแล้วเออ
<laughs>
เมื่อยเนาะมันเมื่อยเนาะคนมันหลาแบบมันเมื่อย
นอนจนบัดนี้ตื่นขึ้นมาอีกเทื่อตอนออกออกบักนี้สิออก
เออ
บักนี้สิออกผมก็เลยมาปรึกษาพ่อพ่อผมสิเล่นคำนี้ดีบ่อ่ามึงลองว่ามึงดูขออีหยังก่อนบอกมามึงดู
เจ๊น้อย
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
ขอได้สะพระเจ้าค่ะ
เจ๊เจ๊น้อย
หม่อมฉันขอไปเกิดเป็นเกย์หน่อยนะพระเจ้าค่ะ
เออ เพลงไหน
คือบ่พ่อ
คือได้อยู่
การตอบรับหน้าเวทีเขาอันนี้บ่
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยล่ะมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อย
เออ ผมขอไปเกิดเป็นเกย์น้อยพะยะค่ะเป็นยังไงอยากเกิดเป็นเกย์น้อยเซิงมายิ่งก็ได้เซิงผู้ชายก็ได้พ่อจ้า
บ่บ่แม่นเอาผัวก็ได้เอาเมียก็ได้
เอาผัวก็ได้เอาผัวก็ได้เอาเมียก็ได้คอยเลยวะคือคือไปเลยมึงไป
เออ ได้
มันนี่ตื่นมานี่ ตื่นมาหิวเข่าย่างหาเข่าจีมานั่งกินครับแบบเงาะ
หิวคือกันลานเราอ้วน
ไปเฮาไปเติมน้ำมันน้ำมันน้ำมันได้บ่
ไป
ข้าวปั๊มตัว
บ๊ายบายค่ะพี่น้องค่ะ
แบบปงแบบปัก
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 
เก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 
เฮ้ยเฮ้ย ไปอาบน้ำ
ไปกินซอยจุเนาะมื้อนี้เนาะ สิพาไปกินซอยจุ
เย่เย่เย่
ก็หนามันดีกว่าหนามันเงาะเนาะ หนารักกว่าหนามันเงาะอีก
โอ้หาว่า
งอมึงตัดผมทรงนี้เด้อ
เออ
ทรงผมงอ
มีย่างบ่มีย่างบ่เอาย่างให้เงาะผูกผมเนี่ย
เรื่องหลังขา
มันมันมันขึ้นกันร้อนเหรอ
ไปย่างไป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 หำ
เออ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 
มันมันเป็นสไตล์เด้ต้องเป็นสไตล์เด้
ขอย่างก็เสร็จหนึ่ง
อ๋อถ้าถ้าแบบว่าตัดถึงทึ่งหัวกันหน่อย
บอเถิกเถิกขึ้นไหมเถิกคางไหมแล้วก็มัดขึ้นเด้อ
บอมัดขึ้นเลยมัดคือยังไงนั่น รอๆเลย
ไปละ
นี่นะมา
หำ
เอาน้ำมันหนาดีบ่
เอ๊ะมีบ่มันอ่ะเขามีบ่
เอ้าตาที
เอาเลยกันเอาเลย
นี่ มาเปิ้ลตัวหมาน้อย
ตาครี
เดี๋ยวพวกนี้เป็นมาคุยกันใช่บอ
อ่ะขอให้ขึ้นมาครับพี่น้องครับ
แต่เป็นหมาพญากันไส้โอ้จอยเบิดแล้ว แล้ว
จะไป
ลอกข้ามาแต่ถ่ายคลิป
ตกใส่บุ ได้ยินไปตกใส่บุ ไอ้พ่อมาหนาวาอย่างนี้
มาลูก
จะจะเอาเฉพาะเอาเวลาไปถ่ายคลิปดีกว่า
มาลูกมามาลูกมา
เอาเปิดรถจ้า
โอ้ยเขารู้จักอาหารเขานะ
เฮ้ยเย็น
ของเขาสวยนะ มีตังค์นะ
มีตัง มีตังตั้งแต่มีตังมาเลยมีตังกับหมานี่กันเด้
มีตังค์มันควักโคคูเปอร์อีก มาได้สามหมื่นนะมัน กินบ่ดันบ่อิ่ม
ไปครับเตรียมตัวเดินทางกับเฮา
บ่อิ่ม ก็จะเก่งกันเห็นมันครบโตตายไปแล้วทุกอย่าง
ไป
ว่าบ่ถึงมันบ่ครับ อะไร
หอย พูดปาก หอยหรือปลา อือหนาวหนาวหนาว
เย็นจิ๊บไง
นี่ปตทหรือว่าแถวนี้เนาะ ไม่ใช่บี้
ฮะ
นี่ปตทหรือเนาะ
มี
เย้ลูก
เอา เจ้าไปหอดได้จังเลย หำ มันยังเหลืออยู่ สามนาที
ไปต่อยปั๊มก็ได้
เดี๋ยวถือกัน นั่งเข็มขัดกัน
ตอนมาไล่มาสิบรนเนาะ
โอ
วัด
ว่าไว้มันนุพอลูกว่าอย่างกันมึงหนึ่งเนี่ย
้ อีหยัง
หืม
ไม่ได้ว่าอย่าง
ไม่ได้บอกอีหยัง
หืม เว้าหยัง
ไม่ได้เว้า
เอาดิ
ให้พวกกันใส่เบิ่ง เขาเว้าเรื่องอื่นแล้วบ่เนาะ
ผู้เปิดกินเลย เมื่อนี่อร่อยมากเลย
สำนักงานรถทั่วเขียวครับ โอ้หอดีพาไปใช่ปะ
อืม ไป
หอดีไปละ
เดี๋ยวห้องก็แช่
รถไฟแลนด์เนี่ยแปดสิบ
รถเดินซ่า เดี๋ยวซ้ำก่อนไม่เสี่ยงห้องหรอก
เอาเอาผ่าคลุมสิคืออันนั้นไหม
นี่ก็คือเบื้องหลังนะครับผม
แม่วรนาถไหม
หลายๆคนนะครับ อ่า เคยเป็นโปรดสังกานะครับ
แซ่บแซ่บเนาะ
ผมว่า
เออครับ
ศิลปินนะครับ ผมลงจากเวทีแล้วนะครับ
ตำมาม่าล่ะ
ผมอยู่จังใดก็คือจังคนธรรมดาเนี่ยครับพี่น้องดูกินอาหารการกินกินเพื่ออิ่มท้องครับผม
พูนคนอาหารชั้นสูงพุ่น
ไม่วางใส่ครับ
ฮะ
ไม่ใช่ครับ
เบิ่งจมูกเบิ่ง อันนั้นแน่ หัวหน้ายังก็ จะให้ไปเป็นราชาหัวหน้าฝูงมาดิ
จะใช่ข้างของบุรี
เจ้าชายอืม
ขอบคุณคุณพ่อที่เราไปของงานนะครับเนาะ
จะเปลี่ยนให้ไหมแน่
เออ เอา
บอกว่าเรากับบ่ชวนข่อยเนาะ
เพื่อน
นี่แหละมึงกูไป
ก็ยังไป
คือว่า
เมื่อยก็ไป
อุ้ย ยังสูบประมาณฮู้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 มา
เฮ้ย
ปากเลย
<laughs>
ถือไปดู
ปาด พิเศษวะนี่
รักการกิน
โอ้หลักการกิน
ก็มันเบื่อข้อ
บอกขอ
ว่าเหตุว่าเหตุ
มือนบุรีรัมย์เด้
อืม สังขาใกล้ใกล้ใกล้
แวสังขะ
ไว้ใช้ก่อน
สังขาต้องฟังสังขา
ยิ้มเป้ยทาแล้ว ตัวเอง มีคนอื่นจริงๆใช่ไหมเวลาติ ว่างในตัวป่ะนี่ ไม่มีป่ะติ
เดี๋ยวว่าเขาคนมาเบิ่งหรอก
เตะ
นอกจากเอาแชทขึ้นมาเลย
อ่า
คนจังเบิ่ง แชทลับ
แชทหลุด
อืม
ฟาดลูกสาวเจ้าคือจังกุมมุกกุมมุกกุมมุกแต่โอเคพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเพราะว่าเฮามาแวะเติมพลังกันก่อนครับพี่น้องครับ
ต้องหลอกใจให้มันเนี่ย ต้องไว้แผลก่อน
ติดตามคลิปหน้าครับ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้าคุ้มได้เลยครับพี่น้องครับเก้าวันเก้าคืนราคา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ก่อนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกาแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์งวดที่แล้วเพิ่นมาใส่สุดเพชรงวดนี้เพิ่นสิมาเห็นอย่างให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบา
หนึ่งร้อยเก้า
ท
สิบบาท
หยอกหยอกราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อย ยี่สิบ
เก้าบาท
เก้า
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเราเชียร์ไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งไหมเขายืนเมามาน้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่สี่เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ยี่สิบหกอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่สามเพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไม่น้องรวมหมดเป็นสี่เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต อ่าทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาเหมาไปเลยครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ